เหรอพุ่งลงหน้าผาแม่ง มันพุ่งลงหน้าผาด้วยเหรอวะ เดี๋ยวนึง เพื่อนนายอยากตายไหม เราจะพานายไปตาย <laughs> เพื่อน เพื่อน <laughs> เฮ้ยเพื่อน อ้าว เราขอโทษ <laughs> เราขอโทษเพื่อน นายคงไม่โกรธเราอะนะมันเป็นคอนเทนต์น่ะ ไอ้สัส <laughs>